ใส่แนวเปื่อยยากลงก่อน
มันเปื่อยยาก อ่า
มีเห็ดหูหนูมีบวบวบพี่น้องหน้าตาสีสันก็เป็นตากินได้เด้บาดนี้
เคี่ยวอยู่เด้
เนาะอื้อโถ่หน้าตาคนเฮ็ดก็ได้ตรวจตีอยู่ตรวจ
ชิมแบบบ่ป้าบวงแล้วชิม
ครับ แกงหน่อไม้แซ่บคักว่าซั่น
มันทานมันก็เก็บไป
แต่
หยอกกระเทียม
ผมกินแกงปลาพี่น้องเอ้ยอืมแกงปลาก็แซ่บแซ่บแกงปลาครับแกงหน่อไม้นี่อืมแต่ละคน
สดดี
ถูกใจคักว่าซั่นมื้อนี้เพิ่นได้กินแกงหน่อไม้อะสวัสดีครับผม
ขนาดนั้น
ช่างเดชชาแนลมาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็สิมีเมนูแกงหน่อไม้ครับกำลังสิเฮ็ดตอนเที่ยงข้าวเที่ยงครับผมตอนนี้กำลังแกง เดี๋ยวเราติดตามกันเบิ่งเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อช่องช่างเดชชาแนลพี่น้องช่องน้อยๆครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ ไปเอาสานี้กำลังสิงางยองอย่านางบ่อ่ายองอย่านางแกงหน่อไม้พี่น้อง
ตามเอาเด้อพี่น้อง
สิตำเอา อย่านางเขาก็อยู่นี่ได้เก็บเอาอยู่นี่พี่น้องนี่นี่พุ่มยานางนี่พุ่มนี่พุ่มยานางไอ้ที่เขานั่งที่ใต้พุ่มยานางนะพี่น้องไปอยากได้ก็มาเอาเด้อหลายหลายกินก็บ่หมดดอกปีน
กินแต่หน่อไม้เมื่อคืนนี่ก็ซุปหน่อไม้มื้อนี้แกงหน่อไม้
กิน เออขึ้นจุหน่อไม้มื้อนี้สิแกงหน่อไม้แกงกินตอนเที่ยง
มื้อนี้สุดท้ายแหละแกงหน่อไม้
มาเดี๋ยวก็มีมาอีก
บ่กินรู้ยันขาดสารอาหารพี่น้องของบ่มีเลือด
อะไปไปย่องไปย่องบัดนี้เอาไปตำบัดนี้
ไป อืมเห็น
เอาใส่สูตรแบบตำเอาไว้พี่น้องตำข้าวเบียร์กับยานางใส่พร้อมกันเลย
นี่ทำพวกกัน
ให้มันแข็งๆหน่อย
ให้มันเป็นแขน
มันต้องแซ่บ
เอาเกลือมาที่ใส่
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันตอนเที่ยงมื้อนี้
ใส่พริก
พริกยังแซ่บใส่พริกใส่เกลือลงไป
ใส่เกลือมันจังตำแหลก
อืม
มันแหลกไวเออพอ
ครอบครัวหลายคนมื้อนี้เฮ็ดซอยกันพี่น้องมันเที่ยงมันฟ้าวเดี๋ยวสิบ่ายโมงก่อน
ใส่น้ำเกลือ ใส่เบิดถุงนี่ล่ะบ่พริกบ่เผ็ด
ปาดโธ่หมูบ่ดูบ่บาน
ตำ
ตามได้เวลาคำผานน้อง
ตำตำ
นี่ครอบครัวบ่าวเกาหลีมื้อนี้มาทันเวลาเฮ็ดแนวกินพร้อมมื้อนี้จักสิเป็นจั่งใดดอกเด้อพี่น้องถ้าซิมฝีมือบ่าวครับผ่าน
โอ้โหแซ่บแน่นอนครับ
แซ่บแน่นอนแน่นอนเอาเลยพี่น้องมากินน้ำเนี่ยเอิ้นเอิ้นเอิ้น
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้
เออก้มหน้าก้มตาบ่อย่างเดียวพี่น้องบ่าวคำผานบ่าวเกาหลี <laughs> แล้วเอาสีผมแล้วออก ตอนนั้นเราย้อมผมสีแบบบ่าวเกาหลีไปเลย ก็เลยได้
นี่ เครื่องเฮา
เอิ้นบ่าวเกาหลี
ซื้อ
ตำให้มันแหลกได้บ่
ครับ
นั่นแหละตำมีดเลยเด้
มื้อนี้เราก็จะมีแต่แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยกินง่ายๆครับ มีไข่สี่หน่วยเอากินกับข้าวโอ้คือเอาแท้เนาะมาตากแดดไปน้ำผ่านโอมกัน ตัวน้อยเขาเอาใช้ตากแดดน้ำเอามันแดกๆเลยเป็นบ่
เอาจนแบบใบยานางนี่มุ่นหมด
เอาเอาเอาตำสันเดี๋ยวสิมาเบิ่งทั้งพี่ต่อ
มาเบิ่งเครื่อง
อืม นี่ทั้งพี่กำลังสิเตรียมเครื่องเห็ดหูหนูพี่น้อง ใส่เห็ดหูหนูใส่บวบวบน้ำ
โสมนำ
ผักขานะเอามาใส่กันเลยมาใส่กันเลย
คอยปิดเมื่อกี้นี่เออค่อยลืม นั่นล่ะ
ใส่กันรดเมื่อยน้อยๆอะ
เอาวะ
เบิ่งเด้อพี่น้องว่าสาวนี้ตาเดียดแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวสิชิมน้ำเพิ่นอยู่ดอกทายพี่น้องเบิ่ง
แซ่บอยู่แล้วจ้าแซ่บอย่างเดียว
เพราะว่า
สามหน่วยสี่หน่วย เอาไว้วะ
ผมกินแล้วมันแพ้นะมัน
หน่วยเท่าที่ก่อยนะ
เออ มัน มันกำลัง
ของมักพุ่นเดะของมักดีเดะแกงหน่อไม้สูหน่อไม้แต่ว่ากินบ่ได้
สี่ห้าหก
ตามเมื่อวานนี่กินซุปหน้าบวมขึ้นกับหม้องเลยจักมันเป็นอิหยังคือแพ้บ่วะของแถลงบ่เนาะ
ต้องเอาพยางจบไปก็มัน
แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องแกงหน่อไม้เช้านี้ต้องมัก เป็นชีวิตจิตใจแล้วเลยแล้วว่าเราแกงหน่อไม้นี่สุดยอดเลย มีแต่เราเฮ็ดเด้อแล้วว่า
แต่เราบ่มาบ่
ปานลงร่วมร่วมกันไปเลยยามมันแซ่บ
อืม เราเห็นนี่บ่ได้บ่ได้นะ
ฝากคลิปฝากคลิปนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อคลิปสำหรับคนทำงานคือเราครับผมฝากขอบคุณฝากติดตามนำแหน่ครับ
ต้องเก็ตเลยพี่ไอ
ใส่น้ำให้หน่อย
นี่ล่ะ
อุ่นแกงปลานำนี่ลูก
เราก็ได้มา เฮ็ดคลิปแต่ยามพักยามนี่ล่ะพี่น้องคันบ่เลิกงานห้าโมงปกติเราเฮ็ดห้าโมงมื้อนี้เราฟ้าวบ่มีคลิปลงก็เลยมื้อนี้มาถ่ายยามมื้อเที่ยงให้พี่น้องเบิ่งเลย
เว้าได้บ่
หือ
เห็นเจว่าตอนแลงเลาสิต้มเส้น
เออมื้อแลงต้มเส้นบ่
เลาซื้อเลือดซื้อลูกชิ้นไว้
บ่ แลงต้มเส้น ต้มเส้นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนี่บ่แต่คือเราเคยกินแม่นบ่
แม่น แม่นแต่มิดว่าสิลาบปลาเลยได้ยินเลาว่าสิต้มเส้นก็เลย ต้มเส้นไปก่อน
อืม
บ่ได้ลาบเลาสิต้มเลาสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
แล้วเปลี่ยนเมนูแล้ว
ต้มเส้นต้มเส้น
แล้วเปลี่ยนเมนู
มันมันสุกจึงลาบปลาอันนี้
หลายเติบเด้อเนาะ
ใส่จั่งใส่จั่งซี้ล่ะง่ายง่าย
หลายเติบเดะล่ะ
บ่ต้องเฮ็ดให้มันงามดอก แบบนี้ล่ะ
ง่ายๆอยู่กินง่ายๆเนาะ ต้องสร้างเงื่อนไขให้เจ้าของลำบาก มีหยังก็กิน
มีหยังก็กิน กินง่ายๆพี่น้องโอ้ย
ป๊าดเบิ่งคนตำมาแล้วคือยองกายเบิดแรงแล้วบ่บาดนี้
เรียบร้อยแล้วครับ
อ้าวเรียบร้อยใส่มันมุนทำใดเออเอามุนปานนี้ตั่วเนาะ เอาลงใส่กันบ่บัดนี้
ส่ำนี้
เอาบัดพี่น้องเดี๋ยวอย่านางลงเด้อบัดนี้อือเบิ่งหน่อไม้ฟดบุกๆเว้ยแกงหน่อไม้เรามื้อนี้ก็เป็นตาแซ่บฟดบกๆๆกำลังสิฟด
เฮ็ดน้ำเอาจอกมันบ่มักน้ำหลาย
คำผานมักเด้โอ้คำตันเด้มักน้ำ
โอ๊ยมันสิกิน
เอาตั้งหม้อขึ้นใหม่เดี๋ยวสิเอาน้ำยานางใส่ ใส่แบบสูตรตำเอาพี่น้องขาดโอเคบัดนี้
น้ำคือหลายแท้วะ
โอ้ยเดี๋ยวมันก็อันนี้ใส่ผักลงไปมันก็บ่มีเราว่า ใส่ข้าวคั่วลงไป โอ้ข้าวคั่วว่าซั้น
โอ้ หลายโพดบ่มักเลย
หลายโพดบ่
มื้อนั้นก็หลายโพดบ่เข้า
บักพริก
บักพริกว่าถุงหนึ่ง
ฟังแหน่ฟังแหน่คำตันว่าพอแล้วพอแล้วอยู่คำตันมักซดน้ำ
โอ้ยบ่เห็นสดกว่าไว้ไผอยากเฮ็ดน้ำเอาเจาะ
อา
อ้าว
ในน้ำล้างครกนี่มันแซ่บ
อ้าว ข้างหลังบ่
ปิดฝาไว้ก่อนบ่บัดหรือจั่งใดปรุงเลยบ่เอาใส่ซั้น
ปรุงเลย เอาเลยค่ะ ใส่ปลาแดกก่อน
อ้าวใส่ปลาแดกเข้าไปบัดพี่น้อง
หอมว่ะ
อ๋อปลาแดกก็เป็นกระปุกเลยพู้นล่ะใส่เป็นโตเลย โอ้มันปัว
เอาตองเอา
อันนี้เอากรองอยู่กรองอยู่
ใส่วงเดียวกันยานมัน
บ้านนี้ใส่เป็นโตเลยมันก็สิกินก้างมันแหล้วเนาะ
นั่นล่ะยันกลางมันติดขอบ
ว้ายบ่ได้ว่าแล้ว
ตองเอาแซ่บๆเลยจ้า
ฝีมือสาวนิดพี่น้องแม่ครัวประจำทีมหลังจากเราเลิกงานแล้วก็พาออกมาเฮ็ดกับข้าว
เฮ็ดกินตากแดดเนาะ แป๊บเดียวได้กิน สุกบ่สุกบ่รู้
ฮ้วยสร้างว่าเฮ็ดให้กินแซ่บแซ่บแหน่เถาะเห็นว่าบ่กินนำก็ได้ก็สิชิมนำอยู่เดะ
ใส่ชูรสจ้า
มาแนวมันนัว
แซ่บหลายแซ่บหลายมัน
ใส่หลายแซ่บหลายอู้คือตอนใหญ่เท่าเป็นนัว
ใส่โลด อย่าใส่น้อยคันใส่น้อยมันบ่แซ่บอีกนั่นล่ะ
ผมล่วงแล้ว
มื้อใดมื้อนั้นน่ะเถียงกินแต่ชูรสเด้อ
น้ำตาลนิดนึงจ้าบ่ให้กระเพาะมันขึ้นใส่น้ำตาลพอ
อ่า ใส่น้อยโพดเห็นว่าน้อยก็ได้
มันหวานเดะเราบ่มัก
บ่
ใส่น้ำตาลนี่กระเพาะมันบ่ขึ้นแกงหน่อไม้
เออนั่นล่ะเราเป็นกระเพาะขึ้นนั่นล่ะแต่ว่าเราบ่กิน
ใส่บวบเลยเด้บัดนี้ เออเฮ็ดว่าลืม
ใส่ ใส่ว่าแนวไหนสิเปื่อยยากใส่แนวเปื่อยยากลงก่อน
มันเปื่อยยาก อา
มีเห็ดหูหนูมีบักบวบพี่น้องหน้าตาสีสันก็เป็นตากินได้เดะบัดนี้
เคี่ยวอยู่เดะ
เนาะปื๊ดโธ่อือหน้าตาคนเฮ็ดก็ได้ตรวจตีตรวจ
เจ้เลาบ่มากินบ่
บ่เลาได้
เลารู้คือกัน
เลาขึ้นบ้านแล้ว
เลารู้คือกันว่าเราแกงหน่อไม้
อืมเฮ็ดกินเฮ็ดหยังเลา
ถ้ามันสุกนี่นี่ห้องแดดนี่
ฝาบ่มีบ่บ่เอาฝาปิดบ่หรือจั่งใดอ้าวพี่น้องรอเบิ่งบัดมันสุกครับผม
อ๋อ
อาโธ่อืม
เป็นตาแซ่บอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ชิมเบิ่งแล้วแหม บักบวบบักบวบทันได้เปื่อย
มักเบิ่งทางเลยป่วย
อีกจักสองนาทีนะปิดไว้ก่อน เรียบร้อยแล้วพี่น้องตักบัดนี้อ๋อหอมห่วยๆคำผ่านหงายหลังตึมด้วยหอมน้องบาดเนาะโอ้มือสั่นกล้องสั่น
หิวข้าวว่ะ
ถ้าไปหลอดตกกะให้ก็เข่าฝีมือเราเนาะข้าวเดียวอะ
บ่ตัวเลยพี่น้องข้าวเดียว
โอ้เก่ง
อันนี้ก็ข้าวเดียว
เขาเฮ็ดบ่ยากเขาเฮ็ดแป๊บเดียว
อันนี้ก็สิข้าวเดียวก็เบิดแล้ว
เนาะ
ข้าวเดียวเบิด
อ่าเป็นคนครับ
เอาอีกลูกโดดเข้มข้นเลยพี่น้อง
มามามาบัดนี้
มา
อะอะพี่น้องกินน้ำกันกินดูบาวคำผานแซ่บบ่
หน้าตามันก็แซ่บแม่นบ่บ่พอชูรสอยู่บ่
เพื่อนพี่น้องกินน้ำเนี้ย
พอแล้ว มาเด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้
อืม
ยามเที่ยง
อืมแซ่บๆ
แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้อง
แซ่บ
อะเอ้ยเอ้ย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า
แล้วเรียบร้อยพี่น้องมาบัดนี้คุณ
อืม
โอ้ย
ยังล่ะ
ว่าแม่ว่าจันไปงุ่มๆอย่างย่ำกินข้าวบ้านยายอ่างแท้
มันอุ่นแล้วล่ะ มันรุ้นแกงป่าวะ
เออ เออนั่นล่ะจะได้กินน้ำมันนั่นล่ะอุ่นมากินน้ำเนี่ย
เดี๋ยวประแดกตอนมันเปรี้ยวๆนิดนึงเนาะ
โอ้ยให้ได้
เจ้าซีมไหมนี่
กินอยู่กินก่อน
ใส่น้ำปลาแดกอะมาซอยนี่ออกปลาแดกเว็บกินปลาแดกแห้งนิดนึง
ข้าวเบิดในปากเอาข้าวก่อน
มาบัดนี้มานี่นี่นี่กินน้ำกันนี่
เอามัน
บัวดอกเขามา
ไม่ได้โจกเขา
มาพี่น้องมากินข้าวบัดนี้
เบิดมาใหม่มาเลย
นี่แกงปลาพร้อมเลยพี่น้อง
มาแล้วว่าสิต้ม
แกงปลาคอใหญ่
สมบ่
อืม
แกงปลาคอใหญ่กับแกงกันหน่อไม้พี่น้องวันนี้แต่ว่าข่อยมันกินแกงหน่อไม้ว่าไรข่อย
กินปลาแทน
มันคิดยังไงบุกินแล้วหนาบวมเลยเบิกว่านกินซุปหน่อไม้หนาบวมขึ้นได้พี่น้องว่านเนี่ย
อ๋อ
เป็นคนขี้ลายอยู่แต่ว่าตีกินเป็น อืมอืมนี่แล้วใครกินได้
ลูกโดดนี่เม่งปักเลย
มันบ่เผ็ดว่ะ
ขึ้นฮอดหู
แซ่บด้วย
แซ่บป่ะ
แซ่บ
มันพี่น้องแม่หันแซ่บสุนหันหน้าไป
มาเด้อพี่น้องกินแกงมาใหม่
อืมค่อยมีล่ะ
อืมน้ำมึงนะ
บ้านเฮาแกงหน่อไม้แหละสิมีหยังวะ
แบบนี้แหละ อยู่บ้านอ่ะ
ผักกะเดาสอดแล้วก็จะมี
บ่
อืม
อืม
เอาแกงใส่ผักกระเดาผมบ่เย็น
บ่แม่นเฮาลนไผ่แล้วเฮามากินกับ
กินครับ
โอ
โคมอำลำเลยแซ่บขนาด
้
มีผักแวนน้ำ
ผักแวน
อืมผักเนาะผักแวนเนาะ
ไป
อืมผักแวนน่ะ
อืมเสือสมัยก่อนบ้านเฮาเนี่ย
ไปไป ไปไปกินแกงมาใหม่มึงหันจัดการแล้ว
อยู่หน้าเฮาหลายหลาย ซุมื้อบ่มีอะ
นี่
มันสูญพันธุ์
แม่แล้ว
น้ำมันน่ะมันน้ำ
แม่ว่าบ่มา
น้ำบ่ใสคือเก่าคือแตะกี้
ไปหาหน่อไม้นี่ผักกะเดานี่ต้องเก็บมาแล้วผักกะเดานี่เข้ามา
ไม่ว่าครับผักกระเดาแถวบ้านแถวบ่อึดเออ
ฉันมีถ้าตลาดยังไม่ซื้อไหวนะ
ผักกระเดาหลาย แต่ว่าผักแว่นนี่บ่ค่อยมีหรอก
บ่ค่อยมี
อืม
มีแล้วมีแต่ยามน้ำหน้าคนละ
โอ้ยแต่กี้น้ำคันแท่หน้าบ้านเฮาน้ำห้วยน้ำห้วยเป็นน้ำใสๆอะมีเท่ามีนั่นพร้อมเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อท่านนี้สิกินหา
อืม
กินก่อนกินก่อน
เนื้อไข่กินได้กินนกเขาแซ่บแบบไข่เนี่ย
ปลาแดกนี่ก็ใช้ได้อยู่นะจ๊ะปลาแดกก็กินเลย
ปลาแดกแกงนี่นี่ปลาแดกนี่แซ่บ
แม่นมันก็ยังมาใส่น้ำให้คักหอมก็
เออ
ตรงนี้ว่าไง
ดีขนาด
ถ้าบ่ใส่
เอา
ถ้าว่าเราสิบ่ค่อยมักบ่ปลาแดกบ้านเรามันเขียวๆ
เนาะ
บ่มันก็ยังแบบ
เขาก็เลยใส่ชะอมผักคะผักคะ
ผักขา
เว้ามึงเชื่อคนไทยเขาบ่รู้เดะชะอมชะอมคือหยัง
ผักขาผักขาผักเนา
ผักคะคือหยังล่ะ
ทางหลังบ้านคือเป็นผักเนา
บ่
แม่น
เอิ้นบ่คือกันเนาะ
ไฟสกลด้วยผักเนา
เออแต่กี้เราบ่มักเลยเดะผักคะนี่แม่เราแกงใส่ผักคะเราบ่มัก
บ้านนู้นโตเอิ้นผักขะทางหลังบ้านเอิ้นผักขา
ผักคะ
อืมผักขาเขาเอิ้นว่าผักเบา
ราคา
ผักเบาม่วน
อืมเอาใส่
ผักเบาม่วนเขาว่า
แกงหน่อไม้นะมันใส่แซ่บนะ
ผักขา
ถ้าแซ่บแล้วจะกิน
คือหอยจูบไข่น้ำเนาะ
อืม กินเนื้อปลานี่
ใส่แซ่บๆเลย
อืมบ่เบิดเด้นี่
เบิด
ครับ
บ้านเราแกงหน่อไม้เขาสิใส่หอยจูบนำเด้อ
ต้นยอม
บ่
อืม
ก็คือ
ไหว
หอยจูบแล้วเฮ็ดให้มันข้นๆผักแวนผักกะเดาเต็มกระโตกเบิด
ประกอบผักตบนี่
เออผักตบเจ้าก็ทันได้เคยกินค่ะ
นี่แหละ มันแข็งแบบนี้หั่นมันเป็นตะกินอยู่
เนื้อเนียวบ่
คันใส่ๆมันแซ่บ
เหนียวๆแต่
เอาลูกโดดก่อนบ่เผ็ดละว่า
คือแม่งเลยนะฮูคำเดียว
หนึ่งได้บ่
อืม
เดี๋ยวมาลองหนึ่งลำจังไว้แม่นะ
เอาไปสิล่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวลองหนึ่งลำก่อนอันกินบ่เผ็ดก็คือจังกินข้าวบ่อิ่มเนาะเฮา
นั่นล่ะบ่แซ่บ
เฮาเป็นจังไดบุ
แบบเผ็ดๆร้อนๆเลยนะ
เอออยากกินเผ็ดๆเลย
แบบให้มันลวกปากก่อน
มื้อน่ะแกงหน่อไม้จ้ะใส่ลูกโดดเจ้ว่าอย่าใส่ว่าข้อยมักบ่แต่ว่าเราน่ะบ่มีไปกินใส่บ่ค่อยแกงเห็ดกับลูกโดด
อืม
อิหยังก็ต้องลูกโดดกัดให้มันเผ็ดๆ
ใส่ให้มันสีมีรสเผ็ดแหน่จักหน่อยมันก็แซ่บ
หน่อไม้น่ะพอดีส่ำนี้ล่ะหลายมันก็บ่แซ่บ
ครับอันยามแมลงแห้งคักบ่ต้องอุ่นน่ะเหนียวคัก
บ่
คันเราบ่มักแบบเผ็ดๆ
มันเจออัน ที่แม่เราแกล้งนี่บ่ต้องใส่ลูกโดดเลย แค่มะพริกก็ใส่ก็สามสิบเม็ด <laughs> รูปผ้ารูปผ้าเฮ้เดี๋ยวนี้เราไม่ได้กินเผ็ดนะ
คุมื้อนี้ฝีมือเลาตกแล้ว
กระเพาะเราบ่ดี
เลาเฮ็ดบ่แซ่บเราเฮ็ดแซ่บ
แซ่บกว่าแม่
เราเฮ็ดแซ่บกว่าแม่
อืมเอาลองเดี๋ยวนี้ผมกินกินอยู่ด้วย
อยู่ตารางเลย
เบิดเราบ่บอกโดดเอามาใส่อีกขนาดเนี่ยจังไว้ขนาดคือต้องจวดแต่ว่า
อืม
นี่ลูกโดดไหม
เอาหาก่อน
เอาขนาดนั้นหมอ
นี่
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
มันเผ็ดๆมันจังสวง จากนั้นก็คือมักสดน้ำโอ้กินข้าวลายได้มื้อนี้ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยข้าวเที่ยง
กินแบบบ่ป้าบวงแล้วกิน
ครับ แกงหน่อไม้แซ่บคักว่าซั่น
มันผ่านมันไปเก็บเอา
แต่
หมดกะทิ
ผมกินแกงปลาพี่น้องเลยอืมแกงปลาก็แซ่บแซ่บแกงปลากับแกงหน่อไม้มันอืมแต่ละคน
สดดี
ถูกใจคักว่าซั่นมื้อนี้เพิ่นได้กินแกงหน่อไม้
สดว่าป้าบวงเลยพี่น้อง
นี่ว่าเขาเอิ้นซดน้ำปั๊มตอน
เฮาน่ะปั้มตะตอน
เฮากินแต่น้ำประเภทหูหนู
คำจันนี่
แต่มื้อนี้สิสดน้ำอยู่
มักซดน้ำวะ คือกันเลยกับเฮาแย่งกันเด้อ
กินน้ำมันก็ได้แต่ว่าบ่กินตอน
กินเนี้ยปลานี่กินซอยแน่นี่ปลาคอตัวบักใหญ่
อืมเฮ็ดเก่งแล้ว
อยู่บ้านนะเนาะตัน เวลามีหน่อไม้ไม่จะเช้านิดนี่แหละแกง
บ่
อืมมึงเสือป่า อยู่คนเพื่อนคนละลังเขาเจ้าก็ไปเอานี่ไปแกงหน่อไม้ว่ะ
กินเบิด เอาพอแล้ว
ไปขออะไร
บ่ได้ย่องตัวเองนะพี่น้องเขาดูเฮ็ดกินเขาก็เลยไปเอามาให้
อืม
ไปให้แกงตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
ปลาซ้ำโถคำมีไหม
ยอด
จ้า
ทายอยู่ความบ่แหละ
ยำแรงบ่
กินเขาเนื้อ
เราสั่งคำเขาใหญ่กินเบิดแล้วปลาบัดนี้ยังมันเหลือแล้วพ่อเหรอยิ้มแล้ว กินเขาวว่าหลาย เดี๋ยวสินั่งเฝ้าอ่ะเนี่ย อืมตักอีกอยู่บ่นั่น
ตักบอสได้แล้ว
เอามา
เอาอยู่บ่
กินไงบ่ใช่บ่
เอาแม่
ใช่บ่ผ่าน
แน่นแล้วนะ
แน่นแล้ว
นั่นแหละบ่เอาไว้
เฮาก็บ่ได้เน้นบ่ได้แต่เฮากินผู้ดีผู้ดี
โอ้เอาไว้
เฮาบ่อยากให้มันแน่น
เอาไว้เจ้ซิมมาแรงซะสันน่ะ
นั่นล่ะ บุญกินจุ่ม
แล้วสิเสียใจอ่ะ
เฮากินแน่อิ่มแล้วเฮาเฮ็ดงานยาก
สดน้ำปั๊มตอนดีๆตัวนี่หมอนี่มักน้ำสดแต่น้ำ
เฮาแบบ แกงหน่อไม้เฮาสดน้ำค่ะ
อ่า
เอาไปกินเขาระเบิด
กินเลย มันพอดีแล้วมื้อแลงเราก็เฮ็ดอันแนวอื่นกินนั่นเด้มันอย่าให้มันเดือมันเป็นข้าวเย็น
ตันลากกินเขา มันต้มเค็ม
ทำผ่านมาทันมาแล้วมื้อแลงแต่เขาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมื้อแลง
เออสั่นเนาะ
บ่ทันแกแกงหน่อไม้ครับอันนี้คือเรา
อืม
เบิ่งแบบงานเทื่ออันได้ไปไวก็ได้ทันดอกกลับมาประมาณห้าโมงหกโมง
บ่ค่อยกินบ่ว่าจักเทื่อล่ะเรือบ่เห็นลาย
โอ้กินเป็นตาแซ่บเนาะเบิดถ้วยเลยว่ะแต่ว่าปลาบ่เบิดอีกล่ะ
โอ้บ่บ่อีก
บ่มีคนมักปลามีแต่คนมักแต่แกงหน่อไม้
เอาลงนี่ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้อะ
เอาลง
ไปคนละสูตร
ให้คนละสูตรแล้วคาราปลาลงบ่แล้ว
เออ แกงหน่อไม้ใส่ปลา
บ่ได้หอยคือกันบ่ได้
เออมันแม่น
มันบ่แซ่บ
ทาน ในตูนในบ้านนั่นเด้
เอา พูดสาร
มันคนละสูตร
อีนิดมันแกงหน่อไม้
บัดผู้นี้เพิ่นว่าแกงใส่ปลาใส่หอย
ใส่ใส่
บัดผู้นี้เพิ่นว่าบ่ใส่บ่ได้ผิดสูตรเพราะว่า
แม่เฮามัก
ก็มันบ่อยากแซ่บปานใด
ปลาปลากด ปลากดปลาน้ำใส่บ่ค่อยมักตันเด้ไปนายว่าโอ้ย
ปรากฏ ปรากฏปลาย่อนในพวกไอ้ปลาเนี่ยใส่
ลูกไผ่ ลูกไผ่อันนั้นว่าเมียบักตันแกงหน่อไม้ใส่หอยว่ะบ่แล้วดูดก็บ่ได้ป้าบ่วงตันอะไรอีเฮ็ดสูตรเนาะเด้
อืม
แซ่บเนาะ
กินข้าวแซ่บเลยว่ะ
กินข้าวตอนเที่ยงนี่คือแซ่บใช่ปะ
เพิ่นแกงหน่อไม้น่ะกินข้าวแซ่บ
อืมอืมน้องบ่ตักอีกติบ่ตักอีกติ
ว่าแหละ
ตักโลดกินมันอิ่มตัว
อิ่มไหม
อิ่มหรือบ่
ตายว่าอื่นเลยจากอันนั้นก็บ่มีมันลงแล้ว
แต่เอามาโชว์นะมันเหลือเท่านี้หม้อหนึ่งบางหันพี่น้องหม้อหนึ่งบางหันยังอยู่ถ้วยหนึ่งนี่นี่ ตอนนี้ว่าตรงไม่เจเพิ่นนะครับน้องคาเพิ่นมาซิมมาแรง
ไปจะหน่อยมากินลองกินเบิ่ง
เอา
ป๊าดเข้าเบิดติบใช้ใช้ไข่ติบนั่นเบิ่งดูเบิดแอดแสดติบหนึ่งพูดล่ะเข้าสองติบติบนั่นเนี่ยยังหลายบ่
ยังบ่หลาย
ยังบ่หลายเข้าสองติบพี่น้อง
เอาไปกลับมาแล้ว
ครอบครัวน้อยๆเฮาก็กินพออยู่พอเพียงส่ำนี้ล่ะครับ ผม อิ่มกันนะบัดเนี้ยแต่ละคน พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปทั้งนี้ครับ ว่ากินข้าวเที่ยงแซ่บแซ่บส่วนทางนี้นั่งกินด้วยเพิ่นนั่งเล่มถ้ากันอิ่มหมดแล้วทางนี้นั่งเล่มพักเขา
หลายของ
แต่ว่าที่หลายป่าตาคอโตทำเขียนด้วยแล้วแกงเอาฝากนะแม่ครับช่องช่างเดช ชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์นำขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม อะคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับอะสาวนิดบอกเพิ่นสบายดี
สบายดี
ไปแล้วครับบ๊ายบาย.
สบายดีนะ